แต่ถุงยังไม่ทิ้งคาตัวมันอยู่เลย
เหรอ
ปืนนี่สะพาย
ปืนทิ้งครับ
ไม่ใช่ปืนนี่ตอนเห็นครั้งแรก
แล้วถุงเนี่ยถุงเนี่ยถุงนี่มันติดตัวมันอ่ะ
ถุงนี่สะพายหลังเลยฮะ สะพายหลังนะ
แล้วมันหลุดตอนไหน
ตอนที่ผมเมคจับมัน มันก็ปลดนี่ออก อยู่ในป่านั่นนะปลดมันปลดนี่ออกแล้วทีนี้ก็ผมก็ก็กิ้งลงไปข้างล่างอะมันแต่ถุงนี่ยังค้างอยู่บนกอกงครับ
แล้วมันยังไงตอนมันกิ้งต่ออีกไปอีกทอด
ก็ไปด้วยกันครับพอพอไปถึงหน้าผาแล้วมันกระโดดหน้าผาลงไปต่อ ผมไปไม่ได้ผมก็เลยกลับขึ้นมาเก็บถุงเก็บถุงขึ้นมา
เรียกนาน้อยมาก็ต้องชี้ไอ้เรื่องยาเนี่ยเป็นเรื่อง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 หลักเพราะว่า
นี่
หนึ่งเนี่ยมันมีพยานหลักฐานเราไม่ต้องดำเนินคดีที่ เรียกพนักงานสอบสวน
ต้องเรียกพนักงานสอบสวนมาเพราะว่าไปเดี๋ยวต้องไปเขาต้องไปให้ชี้จุดนะจุดเป้าหมายจุดอะไรเพื่อออกไปจับ
ก็ดีจะได้ทำทีเดียวเลย
ครับทำวันนี้ทำวันนี้ให้จบ
ตรงนี้เรื่องนี้เรื่องนี้แหละมันเรื่องของท่านเขาอ่ะ
เดี๋ยวให้พนักงานสอบสวนขึ้นมานี่เลย
นี่ไอ้มันเจออย่างนี้อยู่แล้วเพราะพี่มันคนเปิดดูเอง ให้มันเปิดดูอ่ะมันยังตกใจบอกเฮ้ยชื่อไม่ชื่อเหลือวะเฮ้ยจริงเหรอเรายังถามเลย อันนี้เป็นเป้า ภาคเลยนะเป้าเดียวกัน
เลยครับ
เป้าคุยคน
ของเรา
เป้าเดียว
เป้าสิบสาม ของ
เอหนึ่งสามสามเป้าเดียวกัน
ผมอยู่เนี่ยครับ
เห็นไหม
แล้วก็เปิดไฟส่องผมเต็มหน้าเห็นชุดถูกทางผมก็ลุกขึ้นแล้วบอกหยุดให้ยกมือขึ้น ตั้งแต่ตอนที่ส่องไฟเห็นแล้วปิ๋วแล้วครับผมก็วิ่งตาม
มันอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ
เขายืนประมาณนี้นะ
แล้วแล้วแล้วมันไอ้เอาไอ้ปืนขว้างตั้งตั้งไหน
ไปทางโน้น
ก่อนวิ่งไงวิ่งไปทั้งหมดใช่ไหม
อ่านี่สภาพนี่
วิ่งผมวิ่งตามแล้วก็มี
แล้วไปทางตรงไหนปืนทิ้งตรงไหน
ผมวิ่งไปประมาณนี้
โอ้จำลองเหมือนกับผมคือรับผ้าเลยเนี่ย
ทำแผน เราแท้ทำแผนนะ ใจพอกับใครเป็นเคยมัน จากนั้นก็ทิ้งอาวุธปืน
ปืนลงไหน
ประมาณนี้ครับตรงนี้
ปืนตรงนี้ไหมปืนอยู่ตรงไหน
วางวางวาง
ปืนเลยปืนตรงไหน
ประมาณนี้มันอยู่ฟองลงไม้อยู่
อ่า
อยากจะดูตรงนั้นภาพเดียว
ไปอยู่ตัวโต๊ะสมมติถนนนี่ขาด
ไม่หนักไอ้ไม่หนักไอ้ไม่หนัก
ครับผมว่างั้นนะ ทั้งเกาะทั้งปืนอ่ะ
หนัก
ยัง
มันเอาถุงขว้างนะนะนะ
จอดก่อนจอดก่อนจอด
มัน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 เอาถุงขว้างไว้ตรงไหน
บ่ได้ขว้างครับถุงนี่ยังอยู่ยังอยู่กับตัว
หนอที่หลังไป
ท่านี้ก่อน
ใจถึงเหมือนกันนะเนี่ยกูไม่ลงเลยนะเนี่ย
อยู่แล้ว ตัวไปแต่ถุงยังอยู่
อ๋อลุ่มพุ่นเนาะ
เอาเป็นช็อตเป็นช็อตอะไรช็อตช็อต
อะไรไปตอนปั๊บกันตรงไหน
ปั๊มข้างล่างนู่นเลยกิ้งไปพร้อมกันเอ็งกิ้งไปพร้อมกันตรงไหนเนี่ย
ลงล่องนี้ครับที่ที่
ไปไปไปกูยืนบนนะกู
ลื่นลงไปอีก
โอ้โหนี่จบเลย
ถ้ามันลงไปนี่ไม่เหลือ
ที่ผมปั้มกันไอ้วามาก่อน
อ๋อไอ้ลบไอ้ลบไปอยู่ชุดที่
กลัวรื่น
กระเป๋ามันที่ตรงนั้นเหรอ
โอ้โหโอ้โห
มันลง
กดแล้วนะไงอ่ะกดแล้วเด้อ
เฮ้ยดูดิวิทยุมันตกตรงไหนอ่ะ
อ่ะ
จริงตามก็ยังตามมาถึงนี่ได้นะเก่งนะเราเราก็จะปล่อยให้
ตะครบตรงไหนกันตรงไหน
เนี่ยตะคุบได้ตรงนี้ตะคุบได้ตรงนี้แล้วก็จะ
โอ้โห
เดี๋ยวล็อกแขนละ
แต่นี่มันลงลุ่มมันหนีไปหน่อย
ครับก็ม้วนหน้าไว้ข้างล่าง
แล้ววิทยุมันตกตรงไหนมา
ยังไม่ทราบเลยเดี๋ยวที่กดกดวิทยุดิ
มันน่าจะ มันน่าจะแบบแบบแบบนี้อะไรก็วันนี้ยาก็ปิดเนาะเออเอาเอาเอาทอดตัวกัน
ครับ
ครับ
อยากจะถ่ายความสำคัญลงไป
โอ้โห
มันมันไม่ธรรมดานะถ้าลงนี้ได้เนี่ย
เมื่อคืนฝนเกิดแต่นั้นเนี่ย
น่าจะข้างล่างนั่นนะผมว่าวิทยุ ตอนนี้สไลด์ไปตามข้างล่าง
หมอฟิน
ไหนนะฟิน
ฟินท่านไหน
ขอดูหน่อย
มันอยู่ในท่านไหนห่อผ้าท่านไหนนั่นน่ะ
นี่ก็ฟินแม่นหมดแล้วนี่
แล้วที่เป็นขวดเมื่อวานอยู่นี่ที่เป็นเม็ดที่มัน
ขวดฟินอยู่ในกระป๋อง เป็นฟิน
เยอะนี่
ที่ฟิน
โลไปวะเนี่ย
เจ็ดก้อน
นี่ถึงโลมันก็เยอะอยู่
เก็บนะเดี๋ยวผมหาวิทยุกัน แล้ว ตั้มมันถึงตรงไหนเนี่ยข้างล่างเลยอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยผม
ล่าสุดที่ว่าปั๊มแล้วหลุดตรงนี้
กำลังเสริมกำลังจะลงมาแล้ว
ที่
ตอนแรกมันค้างต่อนี่ไงพี่แล้วมันพลิกตัวไงให้ทั้งผมทั้งคู่ลงไป
แต่น้องอย่าลืมปืนนะ ผู้ใหญ่เมื่อกี้อยู่ที่บ้านนะไอ้ที่
ไม่ได้บ้านใคร
ตรงที่
เราเป็นคนบ้านนี้
บ่อน้ำข้าง
ทหารเนี่ยอยู่นี่
ด้านหน้า
ช่วยช่วยนาน้อยดีเลยเนี่ยโอ้โห มือทำงานนาน้อย
ไม่ใช่คืออย่างนี้แค่ขนาดว่าบ้านหลังนี้บ้านใคร ทำมาหากินอะไร
เดี๋ยวผู้ใหญ่ดิถามผู้ใหญ่เลย ยึดก็ยึดเลยอ่ะ
เราก็บอกว่าเลยสอบเป็นพยาน ได้ยินไหมเมื่อคืนเสียงรถนี้
เสียงตุบตับตุบตับเลย โอ้แต่ไม่น่ายินมาเรียกตีสองกว่า
ไม่ยินที่เสียงดัง
เปิดแอร์ด้วย
เสียงมาเห่าเลย
บรรยากาศ
ที่มันไปหมาเห่าคนคนลุกเลย เช้าหมาไปเห่ากลางหมู่บ้าน
นะ เมื่อคืนไม่เห็นแล้วว่าเป็นความชันขนาดนี้
ไม่ได้ดูพี่ดูแต่ง่อนมันอย่างเดียว
ระยะห่างห่างกันไกลไหม
ชิดชิดตัวครับ
เออ
ระยะประชิดต่างก็พุ่งเหลาลงไปไปติดต่อ
โอ้โหนะ นะ มีแรง หมดแรง เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนาะ
น่าจะน่าจะถึงแล้ว จริงถ้าถ้าเอาเวลานอนนี่น่าจะเกินแล้วนะ เพราะว่าก็ไม่ได้นอนตั้งแต่เช้าอยู่แล้ว เกินมาแล้ว ตอนครั้งสุดท้ายก็จะประมาณหกโมงครึ่งตื่นเป็นมาตรฐาน ตอนนี้มันเลยหกโมงครึ่งแล้วก็เกินยี่สิบสี่แล้ว เราเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว เบลอแดงอยู่ตอนนี้ ตอนนี้อยู่อาการเบลอเล็กน้อยแต่สมองยังแจ่มใส แต่ร่างกายไม่ไหวแล้ว